พูดพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมคุณกายผมเห็นมีประเด็นหนึ่งคุณกายก็เพิ่งเพิ่งจะพูดมา อันนี้ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะ ประเด็นเรื่องของปัญหาของปลาหมอพี่ถึก ปลาหมอคางดำ
นี่เป็นเอเลียนสปีชีส์
เออ
ตอนนี้รุกหนักมากในแหล่งน้ำธรรมชาติ
คือมันยังไงฮะ
คือปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยได้ได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการ ไอ บี ซี ที่ผ่านให้นำปลาสายพันธุ์นี้มันอยู่ในประเทศกาน่า
อ่ะ
อนุญาตให้นำเข้ามา และเมื่อปี ห้าสาม เนี่ยมีเอกชนรายใหญ่เขาก็นำเข้ามาเพื่อจะทำการวิจัย ผสมพันธุ์กับพวกปลานิลพวกอะไรต่างๆเพื่อจะให้โตไวเต็มตัวแล้วก็เลี้ยงง่ายหรืออะไรต่างๆแต่สุดท้ายเพาะพันธุ์แล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเสร็จปุ๊บเขาก็ล้มเลิกโครงการไป แต่พอเขาล้มเลิกโครงการไปปีห้าสามเนี่ยบังเอิญปีห้าห้าไปพบเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติ คราวนี้แน่นอนปลาสายพันธุ์นี้ไม่สามารถว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากนู่นได้แน่นอนมันต้องมีการขนเข้ามา ไปเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติเออมาจากกาหน้าเนี่ยมันมาเองไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติปีห้าห้าเสร็จปุ๊บ
มามาจากการหน้า
ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา มีความพยายามที่จะปกปิดข้อมูลหรืออะไรต่างๆสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาจนส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสาคร และสุดท้ายเรื่องมันใหญ่โตมากจนทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเรียกว่าล้มหายตายจากเลยเพราะว่ามันมันรุกมาในบ่อชาวบ้านครั้งแรกเนี่ยยังพอทนครั้งที่สองเนี่ยไม่มีเงินซื้อต้นทุนใหม่แล้วครั้งที่สามเนี่ยต้องหยิบยืมกู้ยืม
ฮะ
มาครั้งที่สี่ต้องขายบ่อแล้ว
คือเขาว่าคำว่ารุกเข้ามานี่คือยังไงฮะคือมัน
ขายที่จำนวน
กินหมด
คือกินหมด กินหอยกินกุ้งกินปูบ่อปลากระพงก็กินปลากระพงหมดไม่เหลือบ่อปลากระพงเชื่อไหมครับเลี้ยงปลากระพงไปในบ่อปลากระพงเนี่ยสมมติเราเลี้ยงปล่อยปลากระพงไปหวังว่าจะได้ผลผลิตสักสิบตันยี่สิบตันปลาสายพันธุ์นี้หลุดไปฝูงเดียวเนี่ยกลับกลายเป็นได้ปลาสายพันธุ์นี้ยี่สิบตันแทนปลากระพงคิดดูราคามันต่างขนาดไหน
เออ
ชาวบ้านเกษตรกรในแขวงแสมดำของผมเนี่ยโทรมาร้องห่มร้องไห้บอกลงทุนกุ้งไปสามแสน ไอ้ปลานี่หลุดเข้าไปสามแสนไม่เหลือเลย เปิดปิดบ่อมาดูดน้ำออกจับปลานี้ขายจากเงินที่หวังไว้ หกเจ็ดแสนที่จะได้มาเหลือ สองหมื่น ขายได้โลเจ็ดบาท
ไอ้ปลานี่กินได้อยู่
จากขายกุ้ง แต่ปลาเนี้ยกินได้แต่หนึ่งที่เขาไม่กินคือหนึ่งเนื้อมันไม่ไม่อร่อยมันแข็งแข็งกระด้างใช่ไหม
เออ
แล้วความพยายามที่จะนำไปแปรรูปแล้วก็จะบอกว่าเออมันเอาไปแปรรูปได้หรือได้ได้แต่มันไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจ เอาไปทำยังไงต่างๆมันก็ราคาไม่ดีเท่ากุ้งอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันกำลังส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจมากๆพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนมากๆพอ
อืม
ไปมีการแก้ปัญหาเมื่อปีหกหนึ่งไปทดลองอนุมัติวงเงินงบประมาณโดยสิบเอ็ดล้านไปรับซื้อกิโลละยี่สิบบาททดลอง ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไปแอบ เพาะขาย ก็คือไม่ไม่ค่อยเพาะหรอกก็คือเอาจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาเพราะมันเลี้ยงง่ายไม่ใช่เลี้ยงง่ายแต่มันไม่ตายมันทนอยู่ได้ทั้งน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อย
โอ้
ได้สามน้ำเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในกรุงเทพคลองสนามชัยคลองสาธารณะ พี่ถึกลองไปดูกับชาวบ้านหว่านแหไปเนี่ยสิบครั้งเนี่ยเจอปลาสายพันธุ์อื่นแค่สองสามตัวเท่านั้นแหละที่เหลือเป็นปลาชนิดนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นถือว่ามันหนักมากเพราะมันกินตัวอื่นหมดกินปลากระบอกกินปลา
แล้วมันกินตัวอื่นหมด
กระพงกินปลากระโห้กินปลาอะไรกินหมดทุกอย่าง
โอ้ ฮะ
และมันทนทนกับทุกสภาพอากาศน้ำจะสกปรกอะไรแค่ไหนคือมันอยู่มันอยู่ได้หมด
อยู่ได้หมด แล้วมันแพร่พันธุ์ไวด้วยใช่ไหม
มันมันแล้วมันแพร่พันธุ์ไวมันอมไข่ไว้ในในในปากตัวพ่อมันตายแล้ว
อ่า
ไข่ยังฟักอยู่ในปากปล่อยต่อออกไปอีกได้แล้วเติบโตไวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นวิกฤตมากหลังจากการทดลองไปรับซื้อพอรับซื้อเสร็จวงเงินงบประมาณมีน้อยรับซื้อไม่หมดชาวบ้านที่เลี้ยงอ้าวไม่รับแล้วงั้นก็ปล่อยออกเลี้ยงสัตว์เหมือนเดิมมันก็เลยยิ่งทวีคูณขึ้นมาจากปีหกหนึ่งปัจจุบันในวันนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีผมตั้งกระทู้ถามเมื่อสมัยประชุมที่แล้วตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี
อืม
ช่วยเกษตรคนที่แล้ว ก็ถามถึงวิธีการแก้ไขปัญหารัฐมนตรีว่าการก็ไปลงไปแก้ไขปัญหาเจ็ดจังหวัด
อืม
นำร่องก่อนก็ยังไม่ได้รับ ผลสำเร็จที่ดีพอเมื่อวันที่หกพฤษภาล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรขนไปทั้งกระทรวงเลยทั้งรัฐมนตรีว่าการทั้งรัฐมนตรีช่วยคนใหม่ ก็ไปรับฟังปัญหาผมก็ขอไปเข้าร่วมรับฟังด้วยว่าจะแก้กันยังไง ก็เห็นประกาศว่าจะ เร่งพิจารณาประกาศเป็นวาระแห่งชาติเลยเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันวิกฤตมากจากจังหวัดเดียวเมื่อปีห้าห้า กลายมาเป็นเจ็ดจังหวัดเมื่อปีหกสิบปัจจุบันปีหกเจ็ด ล่างสุดที่เจอปลาสายพันธุ์ชนิดนี้ไปถึงสุราษฎร์ธานี
โอ้โห
ตะวันออกสุดที่เจอปลาสายพันธุ์นี้อยู่ที่จันทบุรี เหนือสุดที่เจอปลาสายพันธุ์นี้อยู่ที่นครสวรรค์ เพราะฉะนั้นมันเริ่มหนักขึ้นละ
เออ
มันเริ่มหนักขึ้นว่าปลาสายพันธุ์นี้มันมันมันเป็นเอเลียนสปีชีส์อันใหม่ตัวใหม่ ผมอยากให้มองเหมือนไอ้โรคระบาดไอ้ lumpy skin น่ะ
อ่าอ่า
ที่มันไประบาดในวัวใช่ไหมเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวก็พอวัวเกิดโรคระบาดไปขอวัคซีนล้มหายตายจากไปขอเงินเยียวยาอันนี้เหมือนกันผมมองว่าเอเลียนสปีชีส์เนี่ยเหมือนเหมือนโรคระบาดอย่างหนึ่งที่มันไประบาดในบ่อปลาบ่อหอยบ่อกุ้งบ่อปูชาวบ้านแต่วันนี้คือชาวบ้านต้องรับชะตากรรมคือไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือใดๆตายหมดยกบ่อก็ต้องลงทุนซื้อพันธุ์กุ้งใหม่ไปปล่อยอีกรอบใหม่มาบุกอีกก็ต้องไปหาซื้อพันธุ์กุ้งใหม่มาปล่อย
อ่า
ไม่เกินสามรอบต้องปล่อยปล่อยต้องปล่อยบ่อแทน
ขายที่
ขายที่ เพราะฉะนั้นตอนนี้วิกฤตหนักมากเรื่องนี้สังคมอาจจะยังไม่รับรู้
เออ
นี่คือผลกระทบของของเอกชนนะบางรายที่เรียกว่าเอารัดเอาเปรียบภาคเกษตรกรไปทดลองทดลองดีคุณก็ได้ผลประกอบการทดลองไม่ดี
โอ้
ปล่อยออกมา
คุณปล่อยออกแหล่งน้ำธรรมชาติสุดท้ายชาวบ้านเผชิญชะตากรรมตอนนี้ชาวบ้านกลับมองแล้วสส อย่าไปบอกว่าเขา ประมาทเลินเล่อหรือปล่อยหลุดออกมาเลยผมว่ามันตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยชาวบ้านบอก
เออ
ชาวบ้านบอกผมว่าตั้งใจหรือเปล่าเพราะวันนี้ถ้ากุ้งผมขายไม่ได้อะเขาก็ซื้อกุ้งบริษัทใหญ่อยู่ดีอ่ะ
เออ
อ่าอันนี้ก็น่าคิดว่าสุดท้ายแล้วไอ้ปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยนำเข้ามาหนึ่งนำเข้ามาเพื่ออะไรสองนำเข้ามาแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่มีการดำเนินคดีใดๆกับผู้ที่นำเข้ามาเนื่องจากว่านำเข้ามาใน ทดลองในห้องแลบมันไม่ควรจะไปอยู่ในคลองชาวบ้าน ในเมื่อมันมาอยู่ในคลองชาวบ้าน
อืม
มันก็ไม่มีทางที่เป็นไปได้ว่าปลาชนิดนี้จะว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ในคลองชาวบ้านได้มันต้องมีคนเอาเข้ามา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันคือเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่
เออ
ทำลายระบบนิเวศมาก
ครับโอ้นี่เพิ่งฟังฟังแล้วเพิ่งรู้จักกันแล้วน่ากลัวมากนะคือมัน
น่ากลัวมาก
น่ากลัว
มันกินทุกอย่างเนี่ย
น่ากลัวมาก กินทุกอย่าง
คือแสดงว่ามันมันมีจุดเด่นที่การขยายพันธุ์เร็วทนอยู่ได้ทุกน้ำจนทำให้เกิดเออแล้วทำให้เกิดความเชื่อว่า
แล้วดุ
ถ้าเอามาพัฒนา
จะทำให้ปลาบ้านเราอึดใช่ไหม
ผสมพันธุ์แล้วมันจะได้เป็นปลาที่แบบว่ามัน
ใช่
ปลาที่มันคล้ายๆกับว่าอร่อย
อืม
ใช่ป่ะ
อ่า
เนื้อหนากินดีอร่อยเลี้ยงง่าย
ใช่ แล้วก็เลี้ยงง่าย ทนต่อทุกโรคภัยทุกสภาพอากาศทนต่อทุกอะไรแต่ไม่ใช่อย่างนั้นผิดพลาด
เออ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ
อ่าพอพอผิดพลาดก็หาวิธีอื่น
โอ้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อันตรายมาก
นึก นึกถึงหนังวิทยาศาสตร์เลย
<laughs>
เออคืออยากจากนี้ไปก็ตอนนี้เดี๋ยวรอรัฐมนตรี
<laughs>
ครับเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอาทิตย์หน้าว่าจะยังไงต่อเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็ติดตามอย่างใกล้ชิดสสสามสมุทรสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการก็ต้องเร่งติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันส่งผลกระทบหนักมากนี่ล่าสุดนี่ปลาสลิดบางบ่อพี่ตึก
อืม
ใครกินปลาสลิดบางบ่อในวันนี้นี่ ปลาสายพันธุ์นี้หลุดเข้าไปแป๊บเดียวอ่ะ
หมดบ่
ไม่เหลือหมดบ่อจะเป็นปลาสลิดหมดบ่อแล้ว
โอ้แต่อันนี้คือกระทรวงเกษตรเขาน่าจะกุมขมับนะเนี่ย
ใช่
มันหาวิธีแก้ยากนะเนี่ย
ใช่ยากเพราะว่าพอทดลองไปรับซื้อรับซื้อยังไงก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่แนวทางที่จะแก้ไขเนี่ยก็คือต้องต้องดูว่าจะสามารถเรียกว่าทำยังไงที่จะเป็นเรื่องของปล่อยให้ปลานี่มันติดเชื้อกันเองแล้วให้มันตายได้หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆต้องใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์
วิธีไหนอ่ะ อ๋อ เอาแบบฆ่าเอเลี่ยนเลยนะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า เราเคยแล้วรับซื้อก็แก้ไม่หาย
อืม
เราเคยแล้วนำไปแปรรูปก็แปรรูปไม่ทันเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ปลาชนิดนี้ทอดไว้สักพักหนึ่งเนื้อมันแข็งนะเนื้อมันแข็งก้างมันเยอะปัจจุบันนี้เขาตัดหัวออกนะก็เหมือนปลานิลแล้วเอาก้างออกตัดหัวออกไปขายให้เหมือนปลานิลก็คืออ่าแปรรูปซะหน่อย มีคนไปรับซื้อทำปลาป่นก็โลละเจ็ดบาทแปดบาท
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองทางแก้หนึ่ง หาผู้กระทำความผิดมาร่วมรับผิดชอบ ปลาป่นซื้ออ่าแปดบาท ผู้ร่วมรับผิดชอบต้องเบิ้ลไปอีกเป็นสิบหกบาทรัฐอุดหนุนไปอีกสักสี่บาทเป็นยี่สิบบาท
ให้เขาให้เขาอยู่ได้
ให้เขาอยู่ได้เพราะอย่างน้อยๆเขาลงทุนไปเกษตรกรที่ที่ได้รับผลกระทบเขาลงทุนไปแล้วอย่างน้อยๆขายปลาชนิดนี้ให้มันพอได้ซื้อ ลูกพันธุ์ใหม่ไปไปต่อยอดเขาได้บ้าง
เป็นอาหารสัตว์ไม่ได้เหรอป่นเป็นอาหารสัตว์
ตอนนี้ทำอยู่ตอนนี้เอาไปป่นเป็นปลาป่นแต่โรงงานปลาป่นก็รับซื้อได้ไม่หมดเพราะมันเยอะมาก มันเยอะมาก
อืม อืมอืม
แล้ววิธีที่สองคืออะไรนะ
ก็คือต้องดูว่า วิชาการทางทาง
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
วิทยาศาสตร์จะสามารถดำเนินการยังไงได้บ้าง
เหมือนกับเหมือนกับหาเชื้อไปฉีดให้มันตายแล้ว
ใช่แต่แต่แต่ต้องเป็นสายพันธุ์นี้ใช่ต้องเป็นสายพันธุ์นี้
แล้วให้มันตายเฉพาะสายพันธุ์นี้ อันนี้มันในหนังเลยเนี่ย
คือวันนี้เนี่ย
วิธีปราบเอเลี่ยนในหนังอะ
วันนี้วันนี้เนี่ย กรมประมงหรือทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ยเขาเรียกว่าแจกกากชานะคือทำความสะอาดบ่อเอากากชาไปโรยแต่กากชาเนี่ยพอไปโรยแล้วเนี่ยเกษตรกรเขารู้กันว่าไอ้พวกไอ้แบคทีเรียในน้ำอะไรต่างๆที่มันจะเป็นอาหารให้กับกุ้งปูหอยที่เขาจะเลี้ยงเนี่ยมันก็ตายไปด้วยคือเหมือนเอาเอาแอลกอฮอล์ราดไปเลยอ่ะ
อ่าหวังว่าจะฆ่าไอ้ไข่ปลาตัวเนี้ย
อ่าก็คือ หวังหวังว่าจะฆ่าไข่ปลาตัวเนี้ยแต่แต่แต่ตายทุกอย่างมันก็ทำให้ให้บ่อของชาวบ้านก็ไม่ธรรมชาติ
แต่ตายทุกอย่าง
โอ
เพราะฉะนั้นกากชาก็ยังไม่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าจะใช้อะไรทุกวันนี้ประมงก็ใช้อันนี้อยู่
้ โอ้โห นะ
อืม
เครียดนะ
นี่วิกฤตหนักนะเพราะว่าสัตว์น้ำทะเลของประเทศไทยนี่เป็นเรียกว่า
สินค้าเนี่ย
สินค้าที่เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจปีหนึ่งหลายพันล้าน
ครับ
ปลากระพงปลาสลิดปลาอะไรต่างๆปีหนึ่งหลายพันล้าน วันนี้เกษตรกรลดน้อยถอยลงไปยกตัวอย่างเขตเดียวเนี่ยเขตบางขุนเทียนเนี่ยเขตเล็กๆเนี่ยเกษตรกรจากพันคนเหลือเจ็ดร้อยเนี่ย นี่ลดลงลดลงทุกเขามีขึ้นทะเบียนเกษตรกรมันลดลงลดลงเพราะสู้สู้ภัยไม่ไหว
อืม
สู้ภัยธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวไม่พอไม่มีใครหันมาเยียวยาเหลียวแลใดๆเลย
อืม อืม
ที่ผ่านมารัฐมนตรีในอดีต เจอเหตุการณ์มากสุดก็คือ เอาพันกุ้งพันปูมามาปล่อยมามอบแต่กว่าจะมอบจัดพิธีตั้งแต่เช้าไปถึงได้ไปถึงบ้านชาวบ้านทำยำกุ้งเต้นให้ที่บ้านกินนะเพราะมันปล่อยลงบ่อไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว
ตายหมดแล้วกว่าจะถ่ายรูปกว่าจะยืนกว่าจะรัฐมนตรีจะมาครบ ตั้งอยู่บนเวทีกว่าจะ
ตายหมดถุงอะ
เออตายหมดถุงแล้วรับไปกะจะไปปล่อยลงบ่อบอกโอเทลงหม้อยำเลยดีกว่า
เห็นภาพเลย ชอบชอบ
ชอบอะรัฐพิธีกรรม
โอเคโอเคอ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อเดี๋ยวตามกันต่อคุณกายก็ตามด้วย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง